ครับวิธีการสมัคร Gmail นะครับสำหรับบางท่านที่ จำรหัสผ่านของ Gmail ไม่ได้ และต้องการสมัครใหม่นะครับหรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่มี Gmail นะครับให้เราไปมองหาสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ Gmail นะครับถ้าเราไม่มีก็เราไปดาวน์โหลดมานะครับ หรือว่าถ้าใครมีแล้วนะครับเราก็คลิกเข้าไปได้เลย นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับให้เราไปจิ้มตรงตรงนี้นะครับตรงมุมขวาตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยค้นหาในอีเมลแล้วก็มาที่ สัญลักษณ์กลมๆตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไป นะครับแล้วถ้าเราจะสมัครบัญชีใหม่ นะครับเราก็กดเพิ่มบัญชีอื่นนะครับ อันนี้คลิกเข้าไปได้เลย อันนี้คือวิธีการสมัคร Gmail นะครับ และนะครับให้เรามา จิ้มคำว่า Google นะครับ ถ้าใครตั้งลายนิ้วมือไว้นะครับก็ต้องใส่รหัสเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาตรงคำว่าสร้างบัญชีนะครับสร้างบัญชี ใช้งานส่วนตัวนะครับเราก็เลือก ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับเราชื่ออะไรนะครับเราก็ใส่ชื่อเข้าไปเลย อ่ะชื่อแดงนามสกุลไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กดถัดไป แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ อ่ะสมมุติว่าเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนาเราก็จิ้มเข้าไปได้เลยปีนะครับปีนี้ ให้เราใช้เป็น หนึ่งเก้า ปีคศนะครับปีคศ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเอ่ออะไรอ่ะหกศูนย์ นะครับใครเกิดปีอะไร นะครับใช้เป็น ปีนะครับเป็นปีคศ ไปดูในบัตรประชาชนได้นะครับว่าเราเกิดคศอะไรนะครับแล้วเราก็เลือกเพศนะครับเพศหญิงเพศชายหรือว่าไม่ต้องการตอบก็ได้ นะครับเราก็คลิกเข้าไป แล้วก็กดถัดไป ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งชื่อผู้ใช้นะครับอย่างเช่นว่า เราชื่อแดง อ่ะเราก็ใส่ อ่ะนะครับ ลองดูกดถัดไปอ่ะถ้ามันขึ้นสีแดงแบบนี้ก็คือว่าไม่ได้นะครับ ที่เราตั้งแดงหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้แล้วมันขึ้นสีแดงแบบนี้ไม่ได้แต่ข้างล่างตรงนี้นะครับถ้าเราดูว่าโอเคเราจะใช้อันนี้อันนี้คือใช้ได้ อันนี้คือใช้ไม่ได้มีผู้อื่นใช้แล้วนะครับเราก็อาจจะเลือกตรงนี้ก็ได้ เราก็คลิกเข้าไป นี่ใช้แล้วนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับ แล้วให้เราตั้งรหัสผ่าน นะครับ อย่าลืมจดรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับ เราอาจจะตั้งเป็นอักษรพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อ่า แล้วก็ตามด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็กดถัดไป บันทึก อ่ะ อันนี้ก็คือ เสร็จตกลงเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว Gmail นี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะเอาไปสมัครบัญชี Bitazza ได้เลย นะครับ อันนี้คือการสมัคร Gmail นะครับ